การปลูกมันหวานในญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ เมืองที่เราอยู่มีเกษตรกรเจ้าหนึ่งเขาปลูกมัน เราก็เลยจะพาทุกคนมาดูกันค่ะว่าเขาปลูกกันยังไง นี่คือต้นกล้าของต้นมันค่ะ เห็นเหี่ยวๆแบบนี้จริงๆยังไม่ตายนะคะ มันหวานญี่ปุ่นหรือว่ามันเทศในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าซัตสึมาอิโมะ เราพูดเร็วไปไหมคะ อีกรอบนะคะ ซะซึมาอิโมะ ซัตสึมาอิโมะ วิธีการปลูกก็ไม่ยากเลยค่ะ ให้เอาต้นกล้ามาพันกับเหล็กสีส้มเหมือนในวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุน จากนั้นก็เสียบลงไปในดินค่ะ อุปกรณ์ก็มีแค่รถเข็นที่ใส่ต้นกล้า แล้วก็เหล็กที่เอาไว้ปลูกแบบนี้ แล้วเหล็กตัวนี้ก็มีชื่อด้วยนะคะ ชื่อว่าซาสึเกะคุงค่ะ นี่เราไม่ได้โกหกนะ เขาเขียนอย่างนี้จริงๆ ตรงปลายซาสึเกะคุงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนส้อม คำว่าซาสึแปลว่าแทงค่ะ แล้วซาสึเกะคุงเนี่ยเอาไว้ปลูกกับมันชนิดอื่นๆได้ด้วยนะ ก่อนที่จะลงปลูกเราต้องเอามีดคัตเตอร์มากรีดพลาสติกก่อน เพื่อทำช่องทางให้เราเสียบซาสึเกะคุงเข้าไปได้ พลาสติกนี้เรียกว่ามารุจิ คลุมเอาไว้เพื่อป้องกันการเกิดวัชพืช แล้วยังช่วยรักษาน้ำและอุณหภูมิในดินด้วยค่ะ ใครอยากรู้ว่าเขาคลุมพลาสติกแบบนี้กันยังไงลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของเรานะ เราเคยลงเอาไว้อยู่ มันเทศเป็นพืชที่ชอบอากาศร้อน ส่วนใหญ่เขาจะปลูกกันทางภาคใต้ของญี่ปุ่นค่ะ ส่วนทางภาคเหนืออย่างฮอกไกโดส่วนใหญ่เขาจะปลูกมันฝรั่งกัน แต่เกษตรกรคนนี้เขาอยากปลูกมันเทศ เลยต้องปลูกในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นช่วงที่ฮอกไกโดอากาศเริ่มอบอุ่นแล้วค่ะ นี่คือเราเอง เราก็ไปช่วยเขาปลูกด้วย เห็นเราใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้จริงๆอากาศร้อนมากเลยนะคะ แต่ลมมันเย็นก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวค่ะ ใครที่ติดตามช่องเราก็น่าจะเห็นว่าเราชอบไปช่วยงานเกษตรกร พวกเครื่องแต่งกายเนี่ยเราซื้อเองหมดเลยนะคะ ทั้งหมวกกันแดด ถุงมือ รองเท้าบูท แล้วก็ปลอกแขน ส่วนอุปกรณ์ที่ช่วยปลูกอย่างซาสึเกะคุงเนี่ย เจ้าของบ้านเขาก็เตรียมเอาไว้ให้ เราเห็นหลายๆคนมาถามเราว่าค่าแรงเท่าไหร่ เราอยากจะบอกว่าเราไม่ได้เงินนะคะ เรามาช่วยเพื่อเก็บข้อมูลให้ทุกคนดูเฉยๆ มาเล่าเรื่องมันกันต่อนะ หลังจากที่เราปลูกมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางด้านคุณสามีของเจ้าของเขาก็จะมารดน้ำแบบนี้ ต้นมันเทศไม่ได้ต้องการน้ำมากค่ะ แค่รดในช่วงที่ปลูกแรกๆก็พอ หลังจากนั้นก็รอฟ้าฝนอย่างเดียว ไว้พามาดูอีกนะ